สวัสดีค่ะ ออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้โออยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ค่าเข้าบริการคนไทยจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท ใครอยากเช่าจักรยานปั่นก็อยู่ที่ สิบ บาท หรือใครอยากจะขับรถกอล์ฟนะคะ ก็สามารถขับได้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ จะมีโบราณสถานโบราณวัตถุมากมายให้เราสามารถเดินเข้าไปดูได้ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี และถือว่าเป็นราชธานีแห่งแรกของประเทศไทยเราค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปเยี่ยมชมกันนะคะ นั่นก็คือวัดมหาธาตุค่ะ ถือว่าเป็นวัดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และตรงบริเวณวัดก็จะมีเจดีย์นะคะ อยู่กว่า สองร้อย องค์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะ วัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะ เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่วัดสุทัศน์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสไปกราบสักการะท่านได้นะคะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปด้านในของวัดมหาธาตุกันนะคะ ซึ่งด้านในจะมีเจดีย์ประธานค่ะ เป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นศิลปะของสุโขทัย และด้านขวามือนะคะ ก็จะมีพระอัฏฐารสยืนอยู่เด่นสง่าเลยค่ะ เมืองสุโขทัยแห่งนี้นะคะ มีแผนผังหรือรูปแบบนะ เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ความยาว สิบสอง กิโลเมตร ความกว้าง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร และก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ จุดเด่นของเมืองสุโขทัยก็คือระบบชลประทานค่ะ มีการใช้อุปโภคบริโภคและการทำเกษตรกรรมภายในเมืองอย่างแพร่หลาย และก็มีการกั้นคูน้ำทำฝายกันน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมค่ะ วัดถัดมาที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คือวัดศรีสวาย เป็นวัดที่มีศิลปะแตกต่างไปจากวัดอื่นๆ เนื่องจากมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งสมัยก่อนเชื่อว่าตรงบริเวณนี้ก่อตั้งมาก่อนที่จะเกิดเป็นราชธานีสุโขทัยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นพระปรางสามองค์ค่ะ ซึ่งโอเชื่อเลยว่าเพื่อนๆเดาถูกแน่ว่าเป็นศิลปะในสมัยลพบุรี ซึ่งจะมีอิทธิพลของขอมเข้ามาแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูโบสถ์ ซึ่งสมัยราชอาณาจักรสุโขทัย เขาได้ทำโบสถ์ไว้หน้าพระปรางทั้งสามองค์ค่ะ แล้วก็ล้อมด้วยกำแพงแก้ว ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสองศาสนานะคะ ก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับศาสนาพุทธเข้าด้วยกัน เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในพระปรางกันค่ะ ด้านในจะเป็นห้องเล็กๆค่ะ ไม่มีช่องระบายอากาศเลย และที่สำคัญที่วัดศรีสวายแห่งนี้นะคะ ยังเจอโบราณวัตถุที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ วัดต่อมานะคะ คือวัดตะพังเงินค่ะ อยู่ทางทิศตะวันตกของวัดมหาธาตุ ชื่อวัดอาจจะไม่คุ้นหูนะคะ คำว่าตะพังแปลว่าสระน้ำหรือหนองน้ำ และวัดแห่งนี้ไม่มีกำแพงแก้วนะคะ จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยจะมีแค่เจดีย์ประธานค่ะ และก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ อยู่ทั้งหมดสี่ด้านของเจดีย์ มีโบสถ์อยู่กลางน้ำด้านหน้านะคะ วัดถัดมานะคะ นั่นก็คือวัดสะศรีค่ะ ซึ่งจะล้อมรอบไปด้วยสระน้ำที่มีชื่อว่าตะพังตะกวน ภายในวัดนะคะ จะมีเจดีย์ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นรูปทรงลังกาค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ปางมารวิชัย ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะสุโขทัยที่เราสามารถพบได้ในบริเวณนี้ค่ะ วัดสะศรีแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกกันตอนเย็นค่ะ วัดถัดมานี้ต้องขับรถออกมาหน่อยนะคะ เราอยู่กันที่วัดศรีชุมค่ะ ด้านในจะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ซึ่งมีพระนามว่าพระอัจจนะ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะชิ้นเอกของเมืองสุโขทัยแห่งนี้เลยค่ะ พระอัจจนะองค์นี้นะคะ มีชื่อเสียงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ในสมัยก่อนทุกคนเชื่อว่าพระท่านพูดได้นะคะ เนื่องจากในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านได้ยกกำลังมาที่วัดศรีชุม เพื่อที่จะมาพักแรมนะคะ จากนั้นเพื่อปลุกขวัญกำลังใจให้กับทหาร ท่านจึงเดินอ้อมขึ้นไปตรงข้างโบสถ์จะมีบันไดเดินขึ้นไปค่ะ แล้วก็เปล่งเสียงออกมา จนทำให้ทหารคิดว่าพระพุทธรูปพูดได้ เสียดายที่โอไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะคะ เพราะทางวัดเขาปิดประตูตอนห้าโมงค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้นะคะ ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดินแดนแห่งนี้นะคะ เต็มไปด้วยจุดเริ่มต้นมากมาย ทั้งเป็นราชธานีแห่งแรกของไทย เป็นจุดกำเนิดของลายสือไทย หรือตัวพยัญชนะไทยที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวรรณคดีไทย ชื่อว่าไตรภูมิพระร่วง โอเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เรียนมาแล้วและที่สำคัญที่มีชื่อเสียงมากๆ นั่นก็คือชามสังคโลกค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าจุดเริ่มต้นก็คือเกิดที่นี่ค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ แต่เป็นแหล่งรวมความรู้ที่โออยากให้เพื่อนๆมาศึกษากันเยอะๆ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่าง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ